วันนี้นะเราจะมาเรียนเรื่องระยะเวลาในการย่อยสลายขยะ
ทำไมดูแต่ไอ้เจ๊ไอ้เหี้ย
แต่ละประเภท แต่ขยะแต่ละประเภทก็จะใช้เวลาย่อยสลายประมาณนี้
ประมาณไหนอะประมาณนี้ บอกมาสิ
เศษกระดาษก็จะใช้เวลาย่อยสลายประมาณ 2-5 เดือน เชือกจะใช้เวลาย่อยสลายประมาณ 3-14 เดือน ถ้วยกระดาษเคลือบใช้เวลาย่อยสลาย 5 ปี ก้นกองบุหรี่ใช้เวลา ย่อยสลาย 15 ปี เลื่อนหน่อย
เบอร์สองพอละเปิดเบอร์สาม
มื้อหนึ่งมื้อของเราใช้เวลาย่อยสลายนานเท่าไหร่ เลื่อนเลื่อนเลื่อน เลื่อน ก็จะประมาณนี้ก็จะมี ขยะแบบไหนเอาไปรีไซเคิลได้บ้าง ก็จะมีแก้ว กระดาษพลาสติกโลหะ เหล็ก อลูมิเนียม ทองแดง ทองเหลือง สแตนเลสตะกั่วก็จะอยู่ในพวกโลหะก็จะไปรีไซเคิลได้ อ่ะ หมดเวลาแล้วไปเรียนวิชาต่อไปได้
เมียต้องบอกน้องของคนโลก
เฮ้ยนี่ เขียนไงวะไอ้นั่นน่ะข้อนะ เอ้ยถุงผ้าอะไรเนี่ยขยะเกะกะ ไม่เห็นสวยเลยใส่อะไรได้บ้างเนี่ยฮะ
ถึงมันจะไม่สวยแต่มันก็ ใส่ได้มากกว่าถุงพลาสติกนะ
ใช่แล้วย่อยสลายง่ายดีกว่าเหมือนถุงพลาสติกด้วย
อืม ใช่
มึงโยนทิ้งทำไมวะ อ่ะ มึงลองดูนี่ประโยชน์ของถุงผ้า
มาเดี๋ยวเรามาเรียนต่อในภาคที่แล้วกัน วันนี้จะให้ไปหาข้อมูลว่าทำไม เนี่ย พวกเนี้ยเราจะแก้ปัญหายังไง ต่อจากคาบที่แล้วนะ เดี๋ยววันนี้จะให้ไปหาข้อมูลว่าขยะพวกเนี้ย ใช้เวลาย่อยสลายนานเท่าไหร่
สลาย
แล้วก็จะไปให้ไปหาข้อมูลว่าทำไมเราต้องใช้ถุงผ้านะ เดี๋ยวจะได้ออกมานำเสนอหน้าห้องให้เพื่อนๆดู
สวัสดีครับ
ถุงผ้าลดโลกร้อน ถุงผ้าจึงเป็นทางเลือกเพื่อใช้คุมกำเนิดถุงพลาสติก ช่วยลดขยะ ช่วยลดภาวะโลกร้อนได้ ด้วยความเหมาะสมลงตัว กับวิถีการเดินทางในชีวิตประจำวันที่พร้อมจะจับจ่ายซื้อของได้ทุกเวลา ที่ผู้บริโภคจะสามารถมีส่วนร่วมในขบวนการจัดการแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมได้ ด้วยการใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติก ข้อดีของการใช้ถุงผ้า เช่น ถุงผ้าซักทำความสะอาดได้ด้วยง่ายกว่า
ไม่ต้องอ่านภาษาอังกฤษก็ได้
ใช้ซ้ำได้มากครั้งกว่าถุงพลาสติก นุ่มสบายมือน่าใช้และไม่ก่อให้เกิดการกดทับอย่างรุนแรงกว่าถุงเท้าถุงพลาสติก พกสะดวกใช้ง่าย ขาดยาก ทนทานและยังตกแต่งได้ตามสไตล์ที่ชอบ ย่อยสลายได้ไม่ตกค้างจนเป็นปัญหาในสิ่งแวดล้อม ช่วยลดปริมาณขยะไม่ทำให้เกิดก๊าซเรือนกระจก ช่วยลดปัญหาโลกร้อน ถุงพลาสติก จะช่วยลดการเกิดและปนเปื้อนของสารประกอบไดออกไซด์ที่เป็นสารก่อมะเร็งที่มีอันตรายต่อชีวิต บ่งบอกภาวะรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อมของผู้ใช้ พกพาติดตัวได้ง่าย ไปได้ทุกที่ติดตัวติดรถ พร้อมใช้งานในทุกโอกาสใช้ใส่สิ่งของได้หลายอย่าง ใช้เป็นสื่อรณรงค์เสริมสร้างความเข้าใจและความตระหนักในสิ่งแวดล้อมได้อย่างกว้างขวาง ส่งเสริม
องค์กรธุรกิจ
ธุรกิจการค้าการท่องเที่ยวที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม DIY ถักเสื้อผ้าเก่าๆที่ไม่ใช้แล้ว อีกทั้งยังเป็นอาชีพเสริมได้อีกด้วย การหันมาใช้ถุงผ้านอกจากจะช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมแล้ว ยังช่วย เกื้อหนุนธุรกิจรายย่อย หรือแรงงานฝีมือตัดเย็บถุงผ้าอีกด้วย พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ
เดี๋ยวมานะ
เออเฮ้ยได้ข่าวว่าลุงตู่จะซื้อเรือดำน้ำ เราเห็นด้วยไหม อบรมเราตอนเย็นด้วย มันจะช่วยสตรีหน่อยดี เหงาด้วย ถังขยะอยู่ใกล้ๆแค่นี้ทำไมพวกเธอไม่เอาไปทิ้งอ่ะ
เฮ้ยถุงพลาสติกมันย่อยสลายได้นานขนาดนี้เลยเหรอวะ
มึงก็ลอง search ดูดิ
โอ้โหโคตรนาน
งั้นเราเปลี่ยนมาใช้ถุงผ้ากันดีกว่า
ขอเชิญชวนทุกคนมาใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติกกันนะคะ
อย่าลืมมาใช้ถุงผ้ากันเยอะๆนะครับ
วันนี้นะเราจะมาเรียนเรื่องระยะเวลาย่อยสลายของขยะแต่ละประเภทนานสุดกี่ปี เศษกระดาษใช้เวลาย่อยสลาย 3-14 เดือน ถ้วยกระดาษเคลือบใช้เวลาย่อยสลาย 5 ปี ก้นกรองบุหรี่ใช้เวลาย่อยสลาย 15 ปี รองเท้าหนังใช้เวลาย่อยสลาย 25-40 ปี กระป๋องอลูมิเนียมใช้เวลาย่อยสลาย 80-100 ปี เฮ้ย ตั้งใจเรียนหน่อย ไม่ใช่มาเรียนแต่คนก็ไม่ ไอ้สัส
เฮ้ยใหญ่มันเป็นไรวะ
เซ็ง